สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มาชงคอลลาเจนเหมือนเดิมนะคะ จะบอกว่ากินจริงๆนะคะ ตอนนี้กำลังจะเปิดกระปุกใหม่เพราะว่ากระปุกนี้หมดแล้วกระปุกแรกไม่ใช่กระปุกแรกสิกระปุกที่เปิดอยู่ตอนนี้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะเปิดกระปุกใหม่แล้ว วันนี้ก็จะมาชงคอลลาเจนให้ สาวๆดูกันนะคะ ว่าทานกับน้ำเปล่าก็กินง่ายไม่คาวนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นะคะ นี่นะคะ กระปุกนี้หมดแล้วเกลี้ยงแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยว เทเลยแล้วกันนะคะ เทเลยแล้วกันนะคะ น่าจะประมาณช้อนหนึ่งนะคะ นี่ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ เกลี้ยงกระป๋องเลยนะคะ คอลลาเจนเปปไทด์แท้จากญี่ปุ่นนะคะ ย่อยโมเลกุลคอลลาเจนให้เล็กที่สุดแล้วนะคะ ก็ของเราอะค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะคะคาวค่อนข้างที่จะน้อยมากนะคะ ความคาวน้อยมากเลยนะคะ เพราะว่าเราทำให้สาวๆได้กินง่าย สวยแบบง่ายๆเนาะ นี่นะคะ ก็จะค่อยๆละลายไปนะคะ กระปุกใหม่นะคะ กระปุกใหม่นี่กระปุกใหม่ ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ นี่กระปุกใหม่เนาะ นี่นะคะ50 กรัมนะคะ โปรโมชั่นซื้อ2แถม1นะคะ 1,000 บาท หรือใครที่ชอบแบบมีแก้วเช็คก็ซื้อ3แถม1บวกแก้วเช็คนะคะ เห็นไหมคอลลาเจนก็ค่อยๆละลายนะคะ ทิ้งไว้สักครู่ เคล็ดลับการทานให้ไม่คาวนะคะ ทิ้งไว้สักครู่หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าจะให้แบบคอลลาเจนมันเซตตัวไปกับน้ำนะคะ ทุกอนูของคอลลาเจนให้เซตตัวไปกับน้ำให้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ จะเห็นว่าบางตัวคือจะยังละลายไม่หมดนะคะ ตัวที่ละลายช้าที่สุดของคอลลาเจนของเราก็คือตัว zinc นะคะ คอลลาเจนของเรานะคะ มีส่วนผสมของคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ มี วิตามินซีนะคะ แล้วก็มี zinc นะคะ มี3ตัวนี้นะคะ คอลลาเจนจากปลา วิตามินซี แล้วก็ zinc นะคะ ตัวที่ละลายช้าที่สุดและยากที่สุดคือ zinc นะคะ อาจจะมีตะกอนของ zinc อยู่นะคะ เพราะ zinc ละลายน้ำค่อนข้างยากนะคะ แต่ไม่อันตรายนะ zinc เป็นแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการนะคะ ใส่เข้าไปเพื่อปรับสมดุลร่างกายนะคะ เป็นสูตรเด็ด สูตรที่ ช่วยเรื่องของลดสิวด้วยนะคะ จุดด่างดำด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ